สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเบนนะคะ วันนี้นะคะเราเอากระเป๋าใบนี้นะจริงๆแล้วต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นใบที่อยากได้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเออจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดีแต่ว่าเหมือนกับปลายปีที่แล้วว่าเราก็เหมือนกับเออซื้อน้อยลงก็เลยการตัดสินใจอะค่ะก็เลยทำให้ช้านิดนึงแล้วก็ใบนี้ลักษณะเหมือนใบที่มีอยู่นะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอะก็ชอบอยู่เพราะบางใบอะค่ะบางใบของกระเป๋าอะมันจริงๆ ตอนนี้นะปัจจุบันอะเรารู้สึกว่าแต่ละใบอะที่เขาทำออกมาหรือดีไซน์อะค่ะกระเป๋าทุกใบมันจะค่อนข้างคล้ายๆกันละกันแต่เอาเป็นว่าบางทีอะมันจะมีเอกลักษณ์นิดนึงว่าเฮ้ยต่อให้กระเป๋ามันคล้ายกันแต่ความรู้สึกเราก็เหมือนกับชอบอีกใบชอบอีกแบรนด์มากกว่าอีกใบแล้วกันนะคะวันนี้ที่จะเอามาพูดเนี่ยคือกระเป๋า Chanel นะคะก็จะเป็นรุ่นที่เหมือน Loro Piana นะคะก็คิดว่าหลายๆคนอ่ะเห็นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมันออกมาตั้งแต่ประมาณเดือนสิบสองเนาะแล้วกระเป๋ารุ่นนี้ไม่เพียงจะเหมือนอย่างเดียวมันก็ยังมีสีสันให้เลือกนะคะสำหรับใครที่แบบเออชอบหลายๆสีแต่ช่วงเนี้ยต้องบอกว่าราคาของกระเป๋าอะค่ะมันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่คนส่วนใหญ่ที่ซื้อกระเป๋าก็จะเน้นเป็นโทนดำแล้วกันเนาะโทนคาเวียร์ซึ่งสามารถที่แบบเวลาขายต่อแล้วอะค่ะราคาของกระเป๋าที่เป็นสีดำหรือเป็นคาเวียร์จะรู้สึกว่ามันไม่มันตกแต่ว่ามันก็ตกในตกน้อยกว่าสีอื่นแต่ถ้าเรามีกระเป๋าดำเยอะแล้วอะค่ะบางทีมันก็แอบจะเบื่อนิดนึงแต่วันนี้ที่หยิบมารีวิวนะคะก็คือจะเป็นใบที่เป็นสีดำเป็นคาเวียร์เพราะเรารู้สึกว่ามันใช้ง่ายละกันนะถ้าเอาในเรื่องคือความชอบเนี่ยกระเป๋าสีสีอะค่ะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าถ้าเราชอบเนี่ยเป็นตัวเราจริงๆเนี่ยเราก็จะชอบสีถ้าจริงๆนะคะที่เราชอบเนี่ยส่วนใหญ่เราจะชอบแบบสีดำสีเทาแล้วก็สีขาวแล้วกันเนาะคือถือได้ว่าเป็นสี basic อะค่ะของกระเป๋าทั่วๆไปสี basic สีคลาสสิกอะค่ะส่วนใหญ่ที่นิยมก็ยังคงเป็นประมาณสี่สีนะคะที่เรารู้สึกว่าเออคนเนี่ยจะชอบแต่สีขาวเนี่ยเป็นสีที่ชอบแต่มีความกลัวในการใช้หลายๆคนก็เลยไม่เลือกที่นะคะจะหยิบมารีวิวให้กับเพื่อนๆนะคะก็คือใบนี้ค่ะคือน้องเขาออกตั้งแต่ปลายปีแล้วนะคะแล้วก็นอกจากออกเป็นรุ่นแบบคลาสสิกก็คือโลโก้เล็กๆแบบนี้นะคะแล้วก็ยังมีโลโก้ใหญ่ๆมีโลโก้เพชรด้วยราคาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือแตกต่างกันที่โลโก้ถ้าจะเป็นรุ่นนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ถูกที่สุดละกันของในรุ่นเดียวกันนะคะใบนี้ถามว่าแบบเออน่ารักยังไงคือเราต้องบอกเลยว่าใครที่ชอบแบบ Loro เนี่ยก็คือจะรู้สึกว่าเออมันใช้ค่อนข้างง่ายและด้วยความเป็น box vanity อะค่ะของ Chanel เนี่ย Chanel เนี่ยออกมาตลอดเนาะใครๆก็จะเห็นว่าใบที่ฮิตก็จะเป็นใบ box vanity นะคะทรงสี่เหลี่ยมใบที่ฮิตนะคะของ Chanel ก็จะเป็นแบบ box vanity แบบนี้ก็เชื่อว่าหลายๆคนนะคะก็ใช้กระเป๋าใบนี้นะคะเพราะว่าหนึ่งคือนางใช้นางใส่ของได้จริงแต่มันก็จะมี อ่าสำหรับคนที่ใช้นะคะ ด้วยความมันเป็นทรงกล่องสี่เหลี่ยม แล้วก็มีการเปิดแบบซิปรอบแบบเนี้ยในเรื่องของการใช้งานเราก็จะรู้สึกว่าเปิดปิดยาก แต่ถ้าใช้ไปนานๆคุ้นชินก็คือเป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าสำหรับ Box Vanity นะคะ ในการใช้งานจริงก็คือ กระเป๋าเนี่ยมันมีความหนาตรงนี้อยู่ประมาณสักเอ่อสามนิ้ว ซึ่งมันรู้สึกว่าเวลาใช้สะพายมันก็เลยรู้สึกว่าอาจจะเกะกะ แต่บางคนอาจจะจะชินเนาะแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่ากระเป๋าความกว้างประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีเรื่องของการเกะกะนิดนึง มาถึงใบนี้นะคะ ก็จะเป็น Loro นะคะแล้วคือเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยใครๆเนี่ยก็ชอบโซ่ที่มันถอดออกได้ สามารถที่จะใส่เข้าไปได้ ใบนี้มันเลยเป็นใบที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการแบบใส่โซ่เข้าไปนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะถอดโซ่ตรงนี้ออกได้นะคะ แล้วก็คือถืออย่างเดียว ซึ่งถ้าใครแบบมีความคุ้นชินกับ Loro หรือว่าเอ่อ Hermes Kelly อย่างเงี้ยมันก็คือมันจะได้แบบมุมนั้นเลย นอกจากนั้นนะคะ ความกว้างของตรงนี้เรารู้สึกว่ามันกว้างมากกว่าตัว Loro นะที่เราใช้เรารู้สึกว่าอันนั้นนะมันแคบไป มันอาจจะเหมาะกับคนที่แบบเหมือนตัวผอมๆนิดนึง เวลาแบบคล้องข้อมือแต่ใบเนี้ยเราว่ามันมันกว้างแล้วมันก็คล้องข้อมือได้ดีกว่า นี่ ถ้ากลัวว่ากระเป๋าอะคือมือเราอะก็ใหญ่นะคือไม่ได้เป็นคนผอม ก็ถือว่าแบบใส่ได้ เพราะว่าช่วงตรงเนี้ยที่เขาทำออกมาค่อนข้างที่จะดีนะคะ ส่วนความเป็น Box Vanity ใบนี้ก็เป็น Vanity เหมือนกัน มีทรงแบบซิปรอบแบบนี้ แต่เราเทียบใบนี้นะคะ กับใบนี้เรามีความรู้สึกว่าใบนี้เปิดซิปได้ง่ายมากกว่า แล้วก็สามารถที่จะหยิบของได้มากกว่า และไซส์นะคะก็จะมีความความใหญ่กว่าเนี่ยเราดูดิ เนี่ย ไซส์อะค่ะ ก็จะมีความกว้างที่กว้างมากกว่าลองดูเห็นปะเรารู้สึกว่าเขากว้างขึ้นมานิดนึง มีความรู้สึกว่าเออกระเป๋าใบนี้ค่ะ ก็คือมีมีความกว้างเนาะแต่เรื่องของการความสวยของเขาเนื่องจากว่าอันเนี้ยมันจะเป็นตัวที่มีโลโก้ Chanel เราว่าตัวตรงเนี้ยคือสวยสวยดูดีดูแบบหรูหราอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนอ่ะอยากถือแล้วก็ไม่อยากที่จะมีโซ่ตรงเนี้ยใบนี้ก็คือสามารถถอดออกได้ ซึ่งถามว่าแบบโอเคไหมก็โอเคนะสำหรับเราคือถอดออกได้เพราะบางทีอ่ะก็รู้สึกว่าไม่อยากที่จะมีมีมีโซ่ไงก็อยากจะถือแค่นี้ และนอกจากนั้นเขายังใส่มือถือได้ทุกรุ่นด้วยนะคะ มือถือก็ iPhone Pro Max Pro สามารถใส่ได้ ซึ่งตัวไซส์ของเขาเนี่ยพอเปิดออกมาเนี่ยด้วยความที่เนื่องจากคนอ่ะกังวลเรื่องหลังตรงนี้จะหักข้างหลังของเขาเลยออกแบบมาให้เปิดแล้วดูดิ เห็นปะคือเปิดออกมาแล้วมันก็คือจะแบบพอดีนะคะ แล้วก็มีความสูงใส่ power bank ได้ ใส่สมุดบัญชี ใส่สมุดบัญชีได้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นอีกหนึ่งใบที่ถือว่า เฮ้ยใช้งานได้แล้วก็ใส่ของได้จริงนะคะ ถ้าเทียบกับใบใบค่ะเอ่อใบ ถ้าเทียบกับ Box Vanity นะคะ ใบนี้ก็คือยังเหมือนกับยังใส่ของได้มากกว่า แต่เนื่องจากว่าโซ่อะนางถอดไม่ได้ มันก็เลยมีความแตกต่างกันนิดนึงสำหรับใครที่แบบรู้สึก compare กันว่าอยากได้ใบนี้กับใบนี้ ซึ่งเรามองว่าใบนี้เป็นใบราคาที่แบบย่อมเยาที่สุดของ Chanel นะคะ ก็คือแบบอยู่ที่แสนต้นๆ ไม่ไปถึงสองแสนแต่ด้วยไซส์ของกระเป๋าว่าก็คือไม่ได้แรงมาก แต่โดยส่วนตัวค่ะ ถ้าเป็นใบที่โลโก้มีเพชรก็จะอยู่ที่แสนสามซึ่งเรารู้สึกว่าเออมันแพงไปต่างกันแค่โลโก้แค่นั้นเอง ส่วนตัวนะคะก็พอมาใช้ใบที่ลักษณะเล็กๆแบบนี้เราว่า card holder เป็นอีกหนึ่งอันนะที่ตอนแรกคิดว่าเออแบบ เออไม่ชอบแล้วอะเบื่อแล้วแต่สุดท้ายนะคะ เราก็กลับมาเลือก card holder ของเขาอีก เพราะว่าหนึ่งนางมีความเป็น slim แบบเนี้ยแล้วมันใส่แบบง่ายไม่ค่อยกินพื้นที่สำหรับใครที่แบบต้องการจะใส่ของพกของไปได้เยอะๆเราเราว่า card holder อันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับใครที่แบบเหมือนมองหากระเป๋าตังค์เพราะว่าช่วงเนี้ยจะบอกเลยว่าไม่ค่อยได้พกเงินสดสักเท่าไหร่ก็เลยอีกหนึ่งอันที่ตอบก็ส่วนใหญ่จะเป็นการ์ดเนาะแล้วเวลาเราพกการ์ดเนี่ยเดี๋ยวนี้บางทีอ่ะมีสแกนในมือถือด้วยบางบางใบนะคะ สามารถที่จะสแกนแล้วก็จ่ายเงินได้เลย ก็บางทีแทบเรียกได้ว่านะ เราแทบไม่ได้ใช้การ์ดเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ต้องมาพกเงินสดนะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะบางที่อ่ะเขาก็ไม่รับเงินสดเหมือนกัน ก็ก็ต้องกลับมาพกแบบนี้นะคะอ่ะต่อกันค่ะใบนี้ถามว่าข้อดีของเราเลยสำหรับเราเราว่าเปิดปิดง่าย แล้วเวลาสะพายอยู่ เปิดกระเป๋าค้างไว้อะมันไม่มันไม่เปิดมาก เพราะว่าช่วงช่วงกระเป๋าตรงเนี้ยค่ะ มันมันแคบ มันเลยไม่เปิดมาก แต่ถ้าเป็น Box Vanity อันใหญ่อะคือไม่สามารถที่จะสะพายโดยที่คุณอะ แบบสะพายสะพาย crossbody แบบนี้ใช่ไหมแล้วเปิดกระเป๋าอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะแบบ มันกว้างเกินไป เรามาดูอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวโซ่ของเขาเนี่ยสามารถไป apply ใช้กับอันอื่นได้ด้วยค่ะ ตัวโซ่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตะขอแบบนี้เลย เห็นปะคือถ้าเพื่อนๆมีกระเป๋าใบอื่นนะคะ เรารู้สึกว่าอยากจะเอาไปใช้อ่ะก็คือแบบตอบโจทย์ คือตอบโจทย์หมายถึงว่ามีกระเป๋าอันอื่นที่จะไปเกี่ยวโซ่แบบนี้ก็สามารถ adapt ใช้ได้นะ ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่น่าสนใจแล้วกันค่ะ ส่วนตัว ทองของเขาเนี่ย เนื่องจากนางเนี่ยเป็น light gold เราว่ามันดีนะ ปกติบางคนอาจจะชอบ glow มากสีแบบสีทองมากแต่เราอ่ะส่วนใหญ่เราชอบ light gold เราเวลาใช้แต่งตัวอะไรเงี้ยมันมันมันง่ายอะค่ะ มันจะไม่ดูทองมากแต่คือบางใบทองก็สวยเนาะคือ Chanel อ่ะมันจะมีทองที่เป็นแบบคลาสสิกก็คือสีทองอร่ามเลยกับทองที่เป็นแบบทองเอชก็คือแบบเหมือนดูเก่าอ่ะแต่ส่วนตัวชอบ light gold มากที่สุดเลยนะคะ ของตัวกระเป๋าเนี่ยถ้าคุณสะพายอยู่แล้วเปิดอ่ะมันจะไม่สามารถเลยคือใบเนี้ยนางเหมือนเป็นแบบไม่สามารถที่จะเปิดกว้างได้เพราะช่วงตรงเนี้ยค่ะ มันอยู่ประมาณสามนิ้วก็คือกว้างมากเกินไป มันไม่สามารถทำได้เลย และใบนี้นะคะมีหลายสีให้เลือกเลย คือถ้าใครชอบสีไหนคือเป็นใบอีกหนึ่งใบนะคะ ที่ตอบโจทย์ในราคาที่เบาและใส่ของได้จริงและ พกง่ายใช้ง่ายด้วยค่ะ สีดำเนาะเราก็จะชอบเอาผ้าแบบนี้มาพัน ซึ่งมันก็น่ารักมาก คือพอเวลาเราเอาผ้ามาพันน่ะ เราว่ากระเป๋าอะมันดูแบบแบบน่ารักขึ้นมา ที่เราเอาผ้าแบบนี้ค่ะ มาพันหรือมาผูกมาทำอะไรอย่างเงี้ย คือเราว่ามันน่ารักมาก คือว่าใช้งานง่ายแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่เวลาถือไปก็ยังมีความเป็นแบบ Chanel เนาะก็ถ้าเป็น Loro บางทีอะเรารู้สึกว่าพอมันสะพายมันก็คือแบบ Loro อะไรเงี้ย อันนี้มันก็คือแบบ Chanel แต่แบบเป็นกระเป๋าที่สองใบอะคือเหมือนกันเลยสำหรับเราคือเหมือนกันเลย ก็เลยรู้สึกว่าแบบเนี่ยความแตกต่างก็มีเหมือนกัน เพื่อนๆนะคะมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับกระเป๋าใบนี้ก็ลองคอมเมนต์ดูกันค่ะว่าชอบหรือไม่ชอบแล้วก็ได้ไปสอยมาหรือยังหรือว่ายังไม่ได้สอยมาแต่ว่าเราเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งใบนะคะที่ใช้งานง่ายส่วนเรื่องของราคาของกระเป๋าก็คือช่วงเนี้ยถ้าจะซื้อของกระเป๋ามาแล้วก็แบบเกิดอยากจะขายอะราคากระเป๋ามันก็ไม่น่ารักซึ่งมันก็เลยทำให้เหมือนกับเวลาตัดสินใจจะซื้อแต่ละใบอะค่ะก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานมากมันก็เลยเหมือนกับ รีวิวก็เลยจะน้อยมากเพราะว่าเหมือนกับใบนี้ก็นานแล้วเนาะตั้งแต่เดือนสิบสองมาซื้อเดือนเดือนนี้ เดือนนี้ก็คือเดือนเดือนเจ็ดแล้วเนาะผ่านมาเกือบเจ็ดเดือนแล้วก็เพิ่งมาตัดสินใจบางใบก็เลยเหมือนกับใช้เวลาค่อนข้างนานในการตัดสินใจนะคะอันนี้ก็ลองดูอ่ะ นะคะสำหรับกระเป๋าใบที่เราคิดว่าเป็นใบที่ใช้ค่อนข้างง่ายในราคาที่แบบว่าเออแสนต้นๆแต่ถามว่าถ้าเอากระเป๋าใบนี้นะคะไปเทียบกับราคามือสองที่ปัจจุบันเนี่ยราคากระเป๋ามือสองก็คือยังน่ารักกว่าละกันเพราะว่าราคากระเป๋ามือสองค่ะใบแบบอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดแปด หมื่นซึ่งถ้าใครนะคะรู้สึกว่าแบบเออเราอ่ะอยากจะมีกระเป๋าแบรนด์เนมสักหนึ่งใบอะไรเงี้ยถ้าไม่ได้ถ้าแบบอยากได้ Chanel อะไรเงี้ยก็คือถ้าเป็นให้เลือกนะคะก็คืออาจจะไปซื้อกระเป๋ามือสองก็ได้เพราะว่ากระเป๋ามือสองอะคือราคาดีนะตอนนี้นะคะแต่ส่วนใหญ่อะพอมันด้วยความมันเป็นมือสองอะมันก็จะมีอ่าเรื่องของความใหม่ละกันคือถ้าเป็นกระเป๋าแบบเออสภาพดีราคาดีอย่างเงี้ยก็ควรควรจะคว้าไว้เนาะแต่ว่าอย่างบางคนอะคือเนื่องจากมันเป็นมือสองแล้วมือสองมือสองเงี้ยมันมันบางทีสภาพมันก็จะไม่ได้เนาะก็ลองดูกันค่ะอย่างไรก็ตามค่ะอย่าลืมคอมเมนต์นะคะเกี่ยวกับกระเป๋าใบนี้ว่าเพื่อนๆอะรู้สึกยังไงเห็นแล้วแบบเออมีความแตกต่างรู้สึกแบบชอบไหมหรือว่ากระเป๋าช่วงนี้เยอะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ